สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับครัวบ้านนาอาหารอร่อยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมาแจกสูตรวิธีการต้มปากหนามยังไงให้นุ่มเปื่อยเร็ว ไม่เหนียวเคี้ยวง่ายที่สำคัญไม่เปลืองแก๊สด้วยนะคะ ดูจากการซอยค่ะ ปากหนามของเรานุ่มมากๆเลยค่ะ สำหรับปากหนามสามารถนำไปทำได้หลายเมนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้มแซ่บแกงอ่อม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำปากหนามวัวไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย แบบนี้เขาเรียกว่าปากหนามนะคะ ตรงนี้ก็จะเหมือนหนาม อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเนื้อวัวค่ะ กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่อนข้างแพงอยู่นะคะ เพื่อนๆยังไม่เคยทานก็ลองไปซื้อมาทำทานดูนะคะ เพราะว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดลงไป สามจุดห้า ลิตร ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เราก็จะใส่ มะละกอลงไปนะคะ ใส่ทั้งเปลือกลงไปเลยค่ะ ตามด้วยข่าแก่ ตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ สำหรับเคล็ดลับที่ทำให้ปากหนามของเราเปื่อยเร็วขึ้นนะคะ โดยการใส่มะละกอลงไปด้วยค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่ ช้อนสแตนเลสลงไปนะคะ ช้อนสแตนเลสนะคะ ก็จะช่วยนำความร้อนได้ดี เวลาเราต้มเราจะได้ใช้เวลาต้มไม่นานนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ปากหนามลงไปค่ะ สำหรับปากหนามนะคะ วันนี้ใช้อยู่ที่หนึ่งกิโลกรัม นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วย เกลือแกงนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มีรสชาติค่ะ จากนั้นเราก็ ปิดฝาหม้อ ต้มต่อด้วยไฟแรงนะคะ จนกว่าปากหนามของเราจะเปื่อยได้ที่ตามที่เราต้องการ ค่ะสำหรับปากหนามของเราก็ต้มมาได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเช็คดูค่ะ ว่าเปื่อยนุ่มได้ที่ตามที่เราต้องการหรือยัง แล้วก็จะใช้ส้อมค่ะจิ้มดูนะคะ ถ้าทะลุแบบนี้ก็เปื่อยได้ที่แล้ว หรือเพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะ ก็ตักขึ้นมาตัดชิมดูค่ะ ถ้าเปื่อยนิ่มได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วเราก็ปิดแก๊สยกออกตักเสิร์ฟได้เลยถ้ายังเปื่อยไม่ได้ตามที่เราต้องการเราก็ต้มต่อสักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ สำหรับปากหนามของเราก็นุ่มได้ที่แล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้น เพื่อที่จะนำไปประกอบอาหารค่ะ สำหรับปากหนามนะคะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นแกงอ่อม ต้มแซ่บ หรือว่าลวกจิ้มกินกับแจ่วขมๆนะคะ ดูจากการซอยค่ะ ปากหนามของเรานุ่มมากๆเลยนะคะ ไม่เหนียวเคี้ยวง่ายแน่นอนค่ะ เคยซื้อกินนะคะ เขาจะต้มเป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ที่ตลาดนัดนะคะ ต้มเป็นชิ้นใหญ่ๆ เราก็สามารถเลือกเองได้ ชิ้นนี้ก็ประมาณสองขีด ขีดหนึ่งเขาขายราคา หกสิบ บาท ถ้าสองขีดก็หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ คือถ้าเราทำขายคือจะได้กำไรดีมากๆเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการต้มปากหนามยังไงให้นุ่มเปื่อยเร็วไม่เหนียวเคี้ยวง่าย เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ